สวัสดีค่ะ วันนี้ป้ามาฝากอันว่าป้าเมื่อยๆค่ะพี่น้องกินยาแก้แพ้มันง่วงนะคะรู้สึกว่ามันเครียดนะคะพี่น้องกินยาแก้แพ้อากาศนะคะเมื่อวานนี้ป้าจะพูดให้ฟังนะคะเมื่อวานนี้เป็นเรื่องจริงนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้ออกไปขับไปปั่นจักรยานยนต์นะคะพี่น้องไปปั่นจักรยานสองคนกับตายายนะคะกับลุงไม้พอปั่นไปแถวริมทะเลนะพี่น้องเพราะไปไกลมากเมื่อวานเนี่ยก็ไปกลับก็เกือบ60โลนะคะพี่น้องเลยไปทางซินทคาร์อีกด้วยนะคะเพราะว่าเลยไปนู่นเลยกว่าจะกลับมาโอ้โหเมื่อวาน3 ชั่วโมงกว่าถึงบ้านนะคะป้าจะบอกว่าเตือนภัยว่าเมื่อวานนี้นะคะลุงไม้เจอเลยนะคะเพราะว่าพวกฝรั่งที่มันไปปั่นจักรยานกันเยอะๆนี่นะคะพี่น้องคนแก่นะคะหรือว่ามีคนกลางคนเนี่ยคนหนึ่งมาเมื่อวานนี้นะคะพอปั่นจักรยานมันแซงหน้าเราไปนะพี่น้องปั๊บมันหันหลังมันถ่มน้ำลายทุยใส่เลยนะแล้วลมมันตีเข้ามาอย่างเงี้ยใส่โดนหน้าเต็มๆเลยนะโอ้ยลุงไม้กลัวตกใจโมโหว่าจะด่ามันมันก็ไปแล้วนะคะพี่น้องแล้วทำไมไม่ยอมพูดนะเรามาถึงบ้านถึงมาพูดอย่างเงี้ยว่าโอ้ทำไมมึงไม่ด่ามันกูจะแจ้งความจับไม่รู้ว่ามันติดเชื้อไหมนะคะพี่น้องโชคดีพวกเราใส่แว่นตานะลุงไม้ใส่แว่นตาแบบปิดเลยค่ะพี่น้องปิดลูกตาเลยนะคะแล้วก็หน้ากากใส่ถึงนี่แล้วก็ใส่หมวกพอดีมันไม่โดนไงแต่มันก็โดนแบบกลัวโดนแก้มนะคะพี่น้องรีบกลับบ้านมาล้างอะไรนะล้างไอ้น้ำยานะคะล้างแอลกอฮอล์ล้างหน้ารีบอาบน้ำทันทีเสื้อผ้าก็เอาเข้าเครื่องซักผ้าทันทีเลยเมื่อวานเนี้ยป้าก็ลงแช่น้ำร้อนเลยเพราะว่ากลัวโดนนี่ไงฮะเหตุผลที่ว่าไอ้ไม้ตอนแรกมันจะไม่ยอมใส่นะหน้ากากนะอุ้ยกลัวอายเขาคนนั้นไอ้ควายแม่งบอกว่าเพื่อมึงจะเอาตายไหมถ้างั้นมึงไม่ใส่กูไม่ไปเพราะผลสุดท้ายเห็นไหมป้าบอกว่าคนเราเนี่ยมันก็ต้องระวังเอาไว้ว่าคนมันป่วยนะเพราะเบลเยียมคนตายยอดถึง 3,000 กว่าคนแล้วตอนนี้นะคะแล้วเมืองเล็กๆนะพี่น้องคิดดูสิว่ามันจะตายมากแค่ไหนเนี่ยโควิดคงจะไปถึงปีเป็นปีแล้วมั้งพี่น้องคงจะไม่หมดแล้วล่ะเห็นได้ยินข่าวว่าทางเมืองจีนเข้ามาอีกนะคะพี่น้องถึงบอกว่าน่ากลัวมากคนเราน่ะอย่าไปชุมชนอย่าหวังกินนะพี่น้องอย่าไปพบปะเพื่อนเนี่ยเห็นไหมเมื่อวานนี้ข่าวมาเบลเยียมไปกินบาร์บีคิวพี่น้องพบปะกันสังสรรค์งานวันเกิดตำรวจไปรวบตัวมาแล้วค่ะพี่น้องมาฮะเพราะว่าเอาไปมามี 5-6 คนนะพี่น้องติดเชื้อ3 คนนี่ไงฮะพี่น้องญาติสีพี่น้องกันแท้ใครจะรู้ได้ไงว่ามันไปไหนมาไหนใช่ไหมเพราะว่าหน้ากากไม่ใส่ไม่ป้องกันตัวเองเบลเยียมที่เป็นเมืองที่ว่าแบบทุเรศมากตอนนี้นะพี่น้องไม่มีการป้องกันเดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มแล้วนะสมควรที่ ในอำเภอที่เขาเรียกอะไรนะผู้ นายกกันนะฮะพูดง่ายๆว่านายกประเทศเนี้ยนะฮะสมควรที่เขาเอาเค้กตีหน้ามันค่ะพี่น้องมันโง่มันไม่ทำอะไรอีควายเนี่ยสมควรค่ะนะสมควรเล่นงานมันจริงๆเลยพวกเนี้ยนะฮะแล้วฝรั่งมันก็หัวแข็งด้วยเราจะบอกว่าคนไทยในต่างแดนต้องดูแลตัวเองอย่าออกข้างนอกนะพี่น้องเพื่อนญาติสีพี่น้องกันจริงๆเห็นไหมมันเป็นญาติมาจัดงานวันกงวันเกิดอย่าเห็นแก่กินทุกวันนี้อย่าเห็นแก่แดกนะฮะกูจะบอกเอาไว้ให้นะเสร็จแล้วมามันมีปัญหาแล้วมาเกิดมาติดเชื้อตัวเองใครอ่ะตายญาติสีพี่น้องตายฝรั่งมันอยากให้ตายเพราะมันไม่อยากจ่ายเงินนะฮะเงินเกษียณเข้าใจไหม คนไทยต้องรู้จักรักษาตัวเองนะฝรั่งมันอยากตายไปมันตายนะพี่น้องเอานี่แหละป้าก็ฝากไว้เมื่อวานเจอด้วยตัวเองเลยนะคะมันถ่มน้ำลายใส่ปุ้ยเลยแล้วตรงนั้นเขาก็ห่างกันนะคะปกติไม่จำเป็นอย่าออกไปปั่นจักรยานเลยค่ะนะคะเพราะว่าตอนนี้ตำรวจก็พอมาเป็นแบบนี้แล้วเขาก็ออกสำรวจอยู่นะคะป้าก็ไปรอบบ้านคิดว่าจะไม่มีนะพี่น้องมันก็ยังเกิดปัญหานะคะแต่ก็ยังมีน้อยนะคะคนเดินก็มีนะพี่น้องในรอบเนี้ยเพราะว่ามันไม่ได้อะไรล่ะมันไม่ได้มีการป้องกันเลยสำรวจดูแล้วว่าป้าไปตรวจดูมาไม่มีใครใส่หน้ากากสักคนพอเห็นเราใส่นะมันก็ร้องฮีเหมือนผีบ้าอะไรอ่ะมันคือการเยาะเย้ยเรานี่แหละไอ้พวกมันเยาะเย้ยเนี่ยแหละมันจะตายง่ายเราไม่ต้องไปอายที่ว่าใส่หน้ากากมันจะไม่สวยนะคะไม่หล่อมึงอย่าไปอันไหนคิดคำนึงแบบนั้นมึงเอาให้ตัวมึงเอาอยู่รอดนะคะเพราะว่ามันจะติดเชื้อตอนนี้มันเยอะมากเลยพี่น้องนะคะเราก็ขอฝากไว้ให้ว่าพี่น้องนะชาวยุโรปนะพี่น้องทั่วกันมีผัวนะฝรั่งจับมันใส่หน้ากากเย็บมันไปถ้าไม่มีซื้อป้าจะขายแผ่นละ5 บาทกูนั่งเย็บอยู่เนี่ยพี่น้อง3 รอบ 4 รอบจะใช้เวลานานมากนะฮะทั้งใส่ ซับในด้วยนี่กูได้ประกาศขายแล้วนะคะเอามาเลยสั่งเลยแผ่นละ5 ยูโรใช้เวลาแม่งนั่งเย็บแต่ละอันนี้มันเหนื่อยจริงแล้วครับพี่น้องนะคะนั่งซักนั่งรีดนั่งตัดนะคะ3 เย็บ 4 เย็บเนี่ยเสียเวลานี่อยากสั่งกูมาเลยแผ่นละ5 บาทนะคะไซส์ฝรั่งเลยค่ะใหญ่จัมโบ้เลยนะคะพี่น้อง ปิดมิดเลยถึงนี่เลยนะคะเนี่ยแหละค่ะถึงบอกว่าป้าขอเตือนเอาไว้นะคะเตือนภัยเอาไว้คนไหนไม่มีหน้ากากสั่งป้ามาได้เลยนะคะอันนี้คือเตือนว่าไม่ใช่ว่ากูอยากขายหน้ากากนะกูขี้เกียจเย็บจะตายนะคะพี่น้องจะส่งกลับไปเมืองไทยด้วยนะคะเพราะว่าเราสามารถมีหน้ากากผ้ามันซักได้นะคะพี่น้องเราต้องนะคะดูแลตัวเองนะคะพี่น้องชาวไทยทุกคนทั่วโลกและฝรั่งคนไหนรักดีนะคะพี่น้องนะก็ตามข่าวนะคะเอาแค่นี้แหละค่ะป้าพักผ่อนเสียงค่ะป้าไม่อยากไลฟ์สดนะคะวันนี้ก็นั่งทำงานอยู่ค่ะนะนั่งเย็บผ้าอยู่นะคะเพราะว่าใช้เวลาก็นั่งดูหนังจีนด้วยป้ากินยาแก้แพ้มันรู้สึกว่าแบบ แบบว่าเป็นการเครียดแล้วมันแบบยามันแรงนะคะเมื่อวานเนี่ยที่ไปกลับมาป้าก็เลยกินยาเลยนะมันทำให้แบบง่วงตาจะหลับแล้วก็กินแล้วก็แบบไม่มีเรี่ยวมีแรงก็แบบขี้โมโหง่ายเลยเหมือนไอ้ไม้เลยที่มันเป็นโมโหก็เพราะอะไรมันกินยาแก้แพ้ค่ะพี่น้องนะป้าก็ต้องป้องกันตัวเองนะคะไม่ออกบ้านแล้วเพราะว่ารู้แล้วว่าไปปั่นจักรยานมีปัญหาแบบนี้โชคดีนะคะที่เราป้องกันเอาไว้แว่นตานะคะหน้ากากผ้าพี่น้องใส่ให้มันปิดอย่างนี้เลยนะคะไม่ต้องกลัวว่าอะไรแล้วก็ใส่หมวกให้มิดชิดนะพี่น้องใส่เสื้อแขนยาวป้องกันเอาไว้กลับมาก็ต้องถอดเอาไว้ข้างนอกซักเลยนะคะพี่น้องนะคะอย่าซักรวมกันนะพี่น้องนี่แหละค่ะขอเตือนเอาไว้จากป้าส้มนะคะเดี๋ยวเจอกันในส้มทอล์กโชว์ยูทูบเบอร์นะคะพี่น้องนะคะยังไง แฟนเพจเฟซบุ๊กด้วยกันนะคะพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะวันนี้ขอพักผ่อนขอเจ็บคอนะคะพี่น้อง2-3 วันแล้วนะคะเพราะว่าเยอะเกินนะคะอยู่บ้านป้าก็เลยคนเราแก่แล้วนะคะพี่น้องอ่ะเจอกันใหม่นะคะนอนหลับฝันดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ love you นะคะบ๊ายบาย